เล่นก่อนได้ไหมคะ
ได้เลยครับผม
โอเคได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะงั้นพี่หลิงนั่งนี่นะคะ
好。
แล้วก็พี่ออมนั่งนี่นะคะ แล้วก็พี่เวฟเชิญทางด้านนั้นค่ะ เดี๋ยวก็จิอยู่ทางด้านนี้
อ๋อ
好，我们先让两位坐上这个神秘椅子哦。
ต้องขับ ตื่นเต้นจังเลยพี่หลิงขับรถ
เอ้ยปกติปกติไปส่งไปรับกันไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะมีคนขับ
อ๋อ
อ่า
Grab
อ๋อถูกต้อง
เอ้ย
นะคะจ้ะ
ครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เล่นเกมผมว่าเก้าอี้อาจจะต้องชิดกันนิดนึงมันห่างกันไปหน่อยครับ
ค่ะ เออเออเออ
ไม่เหมือนคนคนนั่งต้องชิดกันหน่อยครับ
เขาถือคติที่ว่าเก้าอี้ห่างกันไม่เป็นไรพี่เวฟแต่ใจเราใกล้กันมาก
ใช่ เอ้ยอันนั้นสำคัญที่สุดนะครับผม
จ้า ค่ะโอเคค่ะปกติน้องหลิงขับรถเป็นยังไงคะฝีมือการขับรถของเรา
คะ
เร็วช้าหรือว่ายังไงเอ่ย
ช้าๆค่ะปลอดภัย
อ่า
ปลอดภัยมาก
ใช่เคยคิดจะสมัครแกร็บ
approve
อ๋อค่ะไม่ได้สมัครใช้บริการนะคะสมัครไปขับนะคะ
สมัครเป็นแกร็บเลยค่ะ
จ้ะ จ้ะโอเคค่ะ
好，这个游戏呢，待会呢就是我来负责给你比手画脚，你要猜出来。那同样一个时间呢，Om 呢就可以骚扰玲玲哦，玲玲是开车的这个司机，Om 就来骚扰他，OK？
โอเคค่ะในหมวดนี้นะคะดังนั้นนะคะเป็นหมวดเกี่ยวกับอาหารเพราะว่าน้องหลิงบอกว่าน้องหลิงเชี่ยวชาญด้านอาหารโอเคนะคะ
โอเค โอเคค่ะ
โอเคค่ะหกสิบวินาทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องหลิงหรือว่าน้องออมนะคะจะทำคะแนนได้มากกว่ากันถ้าพร้อมแล้วเอ้ยน้องหลิงห้ามแอบดูนะเพราะว่าเฉลยอยู่บนกระดานนะลูกนะหนุน
หลิงต้อง
มองมองพี่อย่างเดียวใช่
ดู
ใช่
พี่เวฟ
ใช่
ใช่ค่ะหรือว่ามองตรงไปข้างล่างก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวพี่เวฟว่าจะพูดหรือว่าจะใบ้อันนี้ออกมา
โอเค โอเคค่ะ
จ้ะ
ซึ่งตอนนี้กดดันมากๆเลยนะครับผมกดดันมาก
ค่ะค่ะพี่เวฟกดดันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามแฟนๆก่อนอยากให้น้องหลิงหรือน้องออมใครชนะครับเพราะว่าคนที่แพ้จะลงลงโทษนะครับ
ใช่บทลงโทษ
หรือว่าลงโทษทั้งสองคนเลยครับลงโทษทั้งสองเลยนะฮะโอเค
งั้นเราไม่ต้องแข่งแล้วกันเนาะเราไม่แข่ง
ถ้างั้นเราสองคนต้องแท็กมือกันครับ
อ่า
เราต้องให้เสมอกันนะครับผมโอเค
โอเค ได้เลยนะคะพร้อมแล้วนะคะในหมวดอาหารนะคะของน้องหลิงและพี่เวฟนะคะถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ
ค่ะ
อ่ะข้อแรก
มาขอบคุณนะคะ
นี่คือ
เออ
ประตูผีประตูผีอะไร
ผัดไทย
เอ
yes
อน้องหลิงค่ะ
อันที่สองอันที่สองคืออะไรครับ
ขับไปทานที่ไหนดีคะขับไปทานอะไร
เฮ้ย
เอออันนี้พี่ไม่
ดีคะ
อันอันนี้อาหาร
ชอบ
ประตูผี
อาหาร
อันนี้พี่ไม่ชอบ
อาหารลิงชอบมากชอบมาก
ไม่พี่ไม่ชอบพี่ไม่
ส้มตำก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่
ชอบ
เออเออเออใช่แล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ก๋วยเตี๋ยว
เป็นอาหารที่พี่ไม่
แล้วก็
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ชอบ
มีมีอะไรมีอะไรที่เมื่อกี้บอกว่าเนื้อสัตว์อะไรเนื้อสัตว์อะไรที่เราชอบ
ไม่ใช่
เนื้อ
เออเออ
ไม่เธอชอบไก่
เออ
ฉันชอบก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
โอเคโอเค อันอันนี้
ฉันชอบเธอ
แต่ก็ชอบไก่
อันนี้อันนี้กลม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 
ไข่
กลมกลมไม่ใช่เด้ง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 
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
พิซซ่า
เด้งเด้งเคี้ยวลงไปเด้งเด้ง
ไม่ใช่ค่ะ
เด้งเด้งลูกชิ้น
เด้งเด้งสีขาวๆเด้งเด้งสีขาว
อ่า อ่าแล้วก็อันนี้คืออะไรอันนี้คือยืน
ลูกชิ้นยืนกิน
อ่าอ่า
เออถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับผม
ต่อไปค่ะต่อไป
อ่าต่อเลยไหมต่อเลยครับ
เลี้ยวด้วยเลี้ยวด้วย
อุ้ยนี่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 
กวนเลยกวนเลยน้องออมกวนน้องออมกวน
อันนี้ ต่างชาติทุกคนมาเมืองไทยต้องกินต่างชาติทุกคนต้องต้องสั่ง
กิน
ๆอันนี้ไม่เผ็ด
เลย
มัสมั่น
อันนี้ไม่เผ็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นเป็นอย่างนี้
ไม่เผ็ด
ข้าว
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่ ทุกคนมา
อ่ะ
เป็นจาน
เมืองไทยต้องสั่ง ทุกคนต้องสั่ง
เป็นจานด้วย
ก๋วยเตี๋ยว
เป็นจานดีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ซุปซุปซุป
ข้าว
จาน
ซุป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 น้ำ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 
เอ่อข้าวมันไก่
แห้ง
น้ำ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 
ซุปเหรอต้มยำกุ้ง
ห้า สี่สามสองหมดเวลาค่ะ
ใช่ ได้ถูกต้อง
พี่เวฟซุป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 ข้าวมันไก่
โอ้ กดดัน ใช่เมื่อกี้ก็งงเหมือนกันบอกว่าซุปเอาข้าวมันไก่มาได้ไง
เออ ซุปกรอบข้าวมันไก่อาหารที่
หลิงชอบกินซุปในข้าวมันไก่
อ๋อชอบกินซุปในข้าวมันไก่
โอเค เข้าใจได้
ค่ะอาหารที่คนต่างชาติค่ะที่มาเมืองไทยต้องสั่งเลยค่ะต้องสั่งเลยค่ะมัสมั่นค่ะ Oh my god เพิ่งรู้วันนี้
ไม่ผมว่าอันนั้นคือความชอบส่วนตัวนะครับ
อ่าใช่ไหมน้องชอบ
ความชอบส่วนตัวใช่ไหมครับ
มันดังมากนะมันสมัน
อืมมัสมั่นด้วยแล้วก็พวกแกงอย่างนี้เนาะต้มยำเอยแกงเอยอย่างเงี้ยเขาต้องสั่งนะลูกเนาะค่ะอันดับแรกมัสมั่นค่ะโอเคนะกี่คะแนนไปแล้วรอก่อนนะยังไม่ประกาศแล้วกันเนาะได้ประกาศไปเลยกี่คะแนนคะ
อ่า
กี่คะแนนคะ
สามคำสามคะแนนค่ะ
สามคะแนนครับสามคะแนน
ยังไงน้องออมเราคิดว่า
น้อยจัง
ทำได้เยอะกว่าไหม
เราว่าเราแค่มองตากันก็รู้
น้อยจัง
ปัญหาอยู่ที่พี่ปัญหาอยู่ที่พี่ไม่เป็นไร
ใจ
จริงเหรอ
ใช่สามคะแนนปัญหาอยู่ที่พี่พี่ไปไม่ถูกไงครับ
อ่ะโอเคงั้นสลับที่เลยค่ะ
อ่ะสลับกันสลับกันครับ
จ้า
กอจิก็เอาให้สามนะครับสามก็พอนะ
เอาแค่สามเลยเหรอ
ซึ่งผมรู้ว่ากอจิไปเก่งมาก
น้องออมเดี๋ยวน้องออมถามพี่นะว่าไปไหนดีคะนะไปไหนดีคะพร้อมมากค่ะ
好，刚才呢就是三分哈，答对三题三分。那我们现在来看一下哦。
โอเค
ไปไหนดีน้อง
เออ
哎，
เชียงใหม่ค่ะ
โอ้
เก้าชั่วโมงเลยนะ
จัดไป
จะได้ใช้เวลาร่วมกันตั้งเก้าชั่วโมงเลยแก
哎，
ตายแล้ว
พาบูไปด้วยไหมพาบูไปด้วยไหม
พาบูไปด้วย
ไปด้วย
พาอุนิไปด้วย
แต่ว่าไม่แต่ว่าไม่ได้อยู่ในกรงให้บินไปก่อนนะคะ
อ่าโอเค
โอเค
โอเคค่ะไปไหนดีนะเดี๋ยวพี่กสิช่วยใบ้นะน้องออมนะโอเคได้ค่ะพี่หลิงก่อกวนเลยนะ
ได้ฮะ
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ
ไปค่ะ
ที่เชียงใหม่ค่ะที่เชียงใหม่
อยากไป
ประตูผี
ไหว้อะไรคะไหว้อะไร
เชียงใหม่
ไหว้พระค่ะ
ไหว้พระอะไร
ไหว้
เจดีย์
ที่แบบว่า
พระ
ปฐมเจดีย์
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะอยู่บนดอยค่ะอยู่บนดอย
วัดดอยสุเทพ
อยู่
ถูกต้องค่ะไปต่อ
เฮ้ยรู้ได้ยังไง
จ้ะที่ขายมนนมสดค่ะมนนมสด
มนนมสดก็ต้องก็ต้อง
คน บรรทัดทอง
ไม่ใช่ไม่ใช่พระทอง
บรรทัดทองเออใช่
มนนมอยู่ไหน
แถว วัดสุทัศน์ค่ะวัดสุทัศน์ค่ะบ้านเรามีอะไรสี่อะไรคะสี่อะไรบ้าน
ในเมือง สี่ขา
เออเสาชิงช้าถูกต้องค่ะไปต่อเร็วเร็วที่แบบว่าใกล้ๆศาลหลักเมืองค่ะศาลหลักเมืองค่ะเป็นพระที่ประจำกรุงเทพมหานครค่ะสีเดียวกับสีแกร็บค่ะสีวัดพระแก้วถูกต้อง
ยังไงต่อ ศาลหลักเมือง วัดพระแก้ว อ้าว
แล้วหนูช่วยตอบทำไมคะไปที่ค่ะไปทานอาหารจีนค่ะทานอาหารจีน
ภาษาจีน
เดี๋ยวนะ
ทานอาหารจีนค่ะทานอาหารเยาวราชถูก
เยาวราชค่ะ
ไอ้เยอะ
ต้องค่ะไปเร็วไปเร็วเอาภูเก็ตค่ะจะไปดูพระอาทิตย์ตกค่ะไปดู
ภูเก็ตทะเลค่ะ
ไม่ทะเลค่ะ
เกตเหรอ
สบู่เอ้ย
มันมียื่นไปยื่นไป
ภูเก็ตเลี้ยวซ้าย
ยื่นไปค่ะไม่ทื่อไม่ทื่อ
เลี้ยวขวา
ไม่รู้จักอันเนี้ย
ไม่ทื่อคืออะไรคะข้ามพี่ข้ามข้าม
ซอยตัน
ข้ามข้ามไปต่อค่ะโอเคอ่าไปที่อันนี้คงไม่รู้ไปเร็วเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเร็วไปเร็วอยู่ข้างบนเปลี่ยนเปลี่ยนอีกอันหนึ่งพี่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนลองไปอันนี้นะลองไปอันนี้นะที่เอ่อไปที่เวลารถไฟมาปุ๊บเขาจะหุบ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 อย่างนี้หมดเลยหมดเลย
อย่าง น้องออมรู้ทุกที่เลยนะ เออที่ โอ้โห
สถานีรถไฟ
ตลาดน้ำ
ไฟรถไฟ ขายของขายของขายตลาดมีคำว่าตลาดตลาดโลกภูมิถูกต้องเออเอออ้าว้เริ่มเล่นแล้วเหรอคะเนี่ย
ตลาดรถไฟ รถพุ่มตลาด โอ
หมดเวลาแล้วครับ
อ้าวหมดเวลาแล้วเหรอคะ
พี่ก็จิตหมดเวลามานานแล้วครับผม
หมดเวลาไปนานแล้ว
เดี๋ยวนะอยาก
หมดเวลานานแล้วครับผม
จ้า
ถามแค่ว่าเมื่อกี้หลิงตอบว่าพระแก้วเป็นคะแนนของใครอ่ะ
เป็นคะแนนของน้องออมหนู
เป็นคะแนนของออม
อ๋อเป็นได้ยังไง
พี่หลิง
น้อง
ตั้งใจช่วย
ก็น้องตอบตาพี่น้องน้องก็ต้องให้คะแนนพี่สิ
เอาเหรอ โอเคโอเค
กติกาคือก่อกวนเขาเนาะปรากฏว่าเปลี่ยนกติกาไปช่วยเขาแสดงว่าเขา
ช่วยเขา น่ารั
น่ารักอ่ะ
ก
เขาน่ารักแล้วเรา
เราก็ โอเค เราก็
และทีมก็จีนะคะและน้องออมนะทำไปได้ สี่คำสี่คะแนนชนะไปค่ะ
โอ้ ย
มันชนะตรงคำที่หนูตอบวัดพระแก้วอ่ะลูก
อ่ะ จริง
ใช่ก็ว่า
อะไรจะช่วยให้คะแนนเขาเลยครับ
ก็ว่าอยู่
ค่ะขออนุญาตเก็บนะคะพร้อมนะคะอุปกรณ์นะคะ
ขอบคุณนะ
โอ้โห
好，我们胜利组呢，就是农 Om 和高吉啊，他们胜利就是四分，我们就只有三分啊。
ความรัก
ค่ะ
那输的呢会被惩罚。
对
OK。
นะคะวิธีการลงโทษของเรานะคะเวทีมีต้องกว้างไปยืนชิดกันสองคน นะคะอ่ะโอเควิธีการลงโทษของเรานะคะก็คือว่าผู้แพ้นะคะจะต้องทำหน้าตาตามมีมที่กำหนดให้
ค่ะ
มีมเหรอ
มีมเป็นมีม
มีม
มีมใช่ค่ะใครเป็นคนแพ้นะพี่เวฟสรุป
ว้า วได้ค่ะ
น้องหลิงครับ
น้องหลิงเป็นคนแพ้ค่ะน้องหลิงเป็นคนทำนะแต่หนูทำคนเดียวเหงาไหม
ใช่ ครับ
ก็เหงาอยู่ค่ะ
เอ้ย
ว่าแล้ว หรือว่าพี่ก็จิตจะ
อ้าว
ไม่ทานโทษนะคือปกติมันต้องลงละว่าเป็นน้องออมแล้วกันเนาะปรากฏว่าหลิงพูดว่าหรือพี่กติจะช่วยหลิงคะ
อ่า ครับ อ่า
เป็นอย่างนี้ได้ยังไงลองดูก่อนลองดูมีมแรกก่อนนะ
ได้ได้ค่ะได้
อ่ามีมแรกก่อนนะครับ
มีมแรกค่ะพี่เบฟนะคะ
来我们第一个惩罚我们来看看一下他做这个表情包来
โอเค来看一下มามีมค่ะ
โอ้
เฮ้
ย
ย
เฮ้ยอันนี้ท้าทายอันนี้ท้าทาย
เฮ้ยอันนี้น่ารักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำแล้วทำแล้วดูดิน่ารัก
แป๊บนึงเราไม่ได้แพ้นะลูกนะหนูทำแย่งทำไปก่อนแล้ว เออเอ้ย
เอา
หนึ่งสอง
เป็น
เอาละครับทุกคนตั้งกล้องไว้เลยนะครับซูมเข้ามาได้เลยนะครับผม
แล้วใครเหมือนกว่าใครตอนนี้คะ
อ๋อน่าจะเหมือน
ใครเหมือนกว่าคะ
ออมออมลองทำดูดิใครเหมือนกว่า
เออเออพี่ออมทำ
มันต้องด่าบือปือด้วยเหรอ
เออแต่ต้องตาเปื่อๆลูกตามองมองตาเปื่อๆอย่างนี้
โอ้ย
ไม่ได้
<laughs> 大家可以来近距离的拍照啊。
ของหลิงน่าจะเป็นมีมใหม่
เฮ้ย นะคะอ่ะมาภาพที่สองค่ะมาดูอีกสักมีมหนึ่งค่ะ
来，我们来看第二个啊，这个表情包。
นี่
喂，
นั่นเสี่ยวมา
好，好可爱啊，玲玲。
พร้อมในหนึ่งสองสามไปค่ะ และน้องออมไม่ได้ถูกลงโทษน้องออมทำเหมือนกว่าอีกแล้ว
<laughs> น้องออมทำได้เหมือนมาก เหมือนจริง
เออนะคะอ่ะโอเคถ่ายภาพเร็วเร็วเร็วเป็นมีมแล้วตอนนี้นะคะแทนที่จะเป็นมีมในจอนะคะทั้งสองท่านเป็นมีมแทนแล้วนะคะ
เหมือนมาก ครับ
เอามาขอเสียงปรบมือให้กับทั้งหลิงและออมค่ะ
来，掌声鼓励给林ออม
ขออีกสองลูก
อีกสองลูก อันนี้แถมให้ แถมให้
พี่พี่สเตจสาววายบอกขออีกสองลูก
โอ้ย
โอ
ค่ะ
้
พี่เป็นสาววายใช่ไหมคะ
กฎกติกามีสองลูกพี่บอกขออีกสองลูกได้ไหมเออขออีกสองลูกได้ไหมอ่ะอีกสักรูปหนึ่งค่ะมาเฮ้ย
ขออีกสองลูกนะครับ โอ้ย อันนี้ต้องทำคู่แล้ว
เจียเสียจีเหมา
<laughs>
ใครจะเป็นน้องแมวใครจะเป็นน้องหมา
อ่า
ปกติใครเป็นแมวใครเป็นหมาคะ
อยากได้พี่หลิงเป็นหมาเหรอฮะ
หนูเป็น
แมว
หนูเป็นแมวพี่หลิงเป็น
ลิงเป็นหมาเหรอ
โอ
อ่
เค
โกดี้โกดี้
า
อ๋อ
อ่า
这个是要两个一起
อ่ะ
โกดี้อ่ามาละ
做的哦。เอาละครับผมถ้าพร้อมนะครับ
พร้อมใน
ทุกคนตั้งตั้งตั้งกล้องพร้อมนะครับ
ห้า ห้าสี่สามสองไปค่ะน้องแมวต้องอ้อนอ้อนมากๆเลยสายตาคือเว้าวอนมากๆเลยบอกว่าพี่หมาเด็กพาไปเที่ยวทั่วไทยกับพี่แก๊ปหน่อยค่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ค่ะอีกสภาพหนึ่งค่ะพี่เบส
来，最后一个，最后一个啊，我们这个特别优惠给大家，最后一个，来看一下这个图。哇，
โอเค
อันนี้มันหน้าคุณไม่มีเสร็จไง
โอ้โห อันนี้ อันนี้ต้องดูให้ละเอียดก่อนนะครับ อย่าอย่าเพิ่งเอาภาพลงนะฮะ
จ้ะ
อยากให้ทั้งสองท่านดูให้ดีๆ
ค่ะ
จมูกอยู่ตรงไหน
อ๋อ
นะ คออยู่ตรงไหน ดูให้ดีๆก่อน อย่าเพิ่งรีบทำนะครับ
ค่ะ
เรามีเวลา
และกติกาพิเศษนะคะภาพนี้นะคะทำเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ครับผม ถูกต้องครับ
อันนี้อาจจะคอเคล็ด
ขอเคสไว้หน่อยขอเคสไว้หน่อยค่ะอ่ะในรอบนี้ใครเป็นน้องหมาน้องแมวเป็นเหมือนเดิมไหมหรือว่าลองทดสอบก่อนไหมหรือว่าทำสองรอบไหมสลับกันว้าว
เอาเป็นว่าทำสลับกันดีกว่าเนาะ ดีไหมครับ
ในรอบแรกค่ะ
น้องออมจะเป็นหมา
อ่ะน้องออมเป็นหมา
ไม่เพราะปกติเราทำอย่างไง
อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอ้ย
อ๋อโอเค
อ่ะ อันแรกก่อนนะครับ น้องออมเป็นหมานะครับ น้องหลิงเป็นแมวนะครับผม
โอเคค่ะพร้อมในสามสองหนึ่งไปค่ะโอเค
โอเค
ผมผมว่า
ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเหรอคะเนี่ย
เขาไปไวมาก
ยังยังไม่ครบอันดับแรก เพราะเมื่อกี้ยังไม่ผ่านเพราะว่ารูปอะจมูกมันชิดชิดกับหูเลยถูกไหมฮะ
จ้ะ อืม ค่ะ
กรรมการ
เมื่อกี้ยังไม่ชิด
กรรมการขยี้มาก
แฟนแฟนคลับบอกว่าไม่ผ่านถูกไหมฮะไม่ผ่านใช่ไหมฮะไม่ผ่านไม่ผ่าน
นี่แหละ นี่แหละ เราได้กรรมการท่านนี้มาจากประเทศเวเนซุเอลาค่ะ
ครับผม
เชิญเลยค่ะอีกสักรอบหนึ่งกรรมการบอกไม่ให้ผ่านค่ะพี่หลิงพี่ออมเชิญเลย
ได้อ่าหนึ่ง
มันจะต้องเช็คมากๆเลย
หนึ่งสองสาม
อ้า อาบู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 
อาบู
อาบูชิเก้น
อาบู
เฮ้ยจริงๆอ่ะชื่ออาบูชิเก้นนะ
อาบูชิเก้น
อาบู the chicken ใช่ไหม
ชื่อเต็มเขาชื่ออาบูชิเก้นเลย
อาบู chicken
ใช่ไหมจริงๆไม่มี
อ๋อ
the แต่นี่เขียนผิด
อ๋อโอเค
อาบูชิเก้นเพราะว่านี่อยากให้ชื่ออาบูนี่อยากให้ชื่อชิเก้น
อ๋อรวมกันเป็น
อาบูชิเก้น
อ่าเป็นชื่อกับนามสกุลชื่อกับนามสกุลนะครับผม
อุ้ย อ๋อ ค่ะ แล้วหนูอยากได้อยู่แล้วเหรอพี่หลิงซื้อให้เป็นของขวัญเหรอ
เคยบ่นว่าอยากได้แล้วก็เอารูปให้เขาดู
ค่ะอืม จ้า
ว่าเนี่ยสีอะไรดีแล้วสักพักนึงก็ไม่เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไม่มีคนเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่น้องออมบอกว่าน้องออมจะซื้อแล้วแต่ว่าด้วยเหตุผลใดๆก็
ค่ะ
ใช่ถอดใจ
เออ
ต้องเรียกได้ว่าถอดใจ
อ๋อ
ใช
ค่ะพี่หลิงก็เลยซื้อให้น้อง
่
ใช่สานฝันเลย
ใช่ไหมคะเออโอเคเดี๋ยวมันมีอาบูชิคเก้นหนึ่งเดี๋ยวมันมีอาบูชิคเก้นสองตามมาสามสี่ตามมาแน่นอน
ครับผม
โอ้โห
จะได้มีเพื่อนจะได้มีเพื่อน
เมื่อคืนทำเมื่อคืนก่อนจะนอนตีสะตีสองแล้วตื่นมาป้อนข้าวอาบูตอนแปดโมงเช้า
อ๋อค่ะ
โอ้
เป็นรู้สึกรู้สึกรักแม่ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
แสดงว่าไม่เคยเลี้ยงหมาน้อยสินะ
อุ้ยนี่ไง
ใช่ไงแต่อูนิคือหมาก็จะแบบต้องดูแลมากกว่านี้
เอ้ย อ่
อ๋อเหรอ
ใช่
แส
า
ใช่
ดงว่าอุนิโตหน่อยแล้วแน่เลยตอน
ใช่
ตอนเอามา
ตอนที่หลิงได้หมาหมาใหม่ๆอ่ะหลิงต้องแบบลางานทั้งเดือนเพื่อที่จะดูแลเลยอ่ะ
โอ
โอ้
ถือ้ว่าทาง Grab และทททโชคดีมากเลยนะคะเพราะว่าน้องเพิ่งได้มาไม่กี่วันนี้เองโชคดีน้องไม่ได้ลางานวันนี้นะคะ
ใช่ ดีที่น้องออมไม่ลางานมางานแก๊ป
จริง
เออถ้าน้องลางานมาแล้วแย่เลยนะคะ
อืม
ครับผม
เราจะสลับกันไหมเมื่อกี้เราจะสลับ
จะสลับกันสลับกัน
สลับกันอีกสักทีหนึ่งสลับกันอีกสักที
อ่าใช่ ต้องลิงลิงสลับกันกับ
อ๋
อ่ะ
ออมก่อนครับ
เราบ่ายเบี่ยงไม่สำเร็จนะคะบอกเลยว่า
อ โอ้ยคุยไปตั้งนานนึกว่าลืมไปละ
ไม่ได้ไม่ได้ฝั่งนี้กรรมการยังไม่ผ่านครับเอาละครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับทุกคนตั้งกล้องพร้อมนะครับ
โอเค มาค่ะสามสองหนึ่งไปค่ะ
จริงเหรอ
ไปอุ้ย
โอเค
ค่ะ
สั้นไปหรือเปล่าได้ได้ได้เจอไหมเมื่อกี้ได้ถ่ายถ่ายได้ไหม
เมื่อกี้ชั่วโมงหนึ่งเลยนะ
ไม่ได
เมื่อกี้หนึ่งชั่วโมงชนะพี่
้ แล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าความรักด้านหลังบอกว่าไม่ได้นะคะ
หนึ่งชั่วโมงเลย
ใช่ด้านหลังบอกว่าไม่ได้
ทางทททและพี่แก๊ปบอกว่ายังไม่ได้ค่ะ
ได้ไหมฮะ
ถ้าไม่ได้ก็ต้องร่วมกิจกรรมแก๊ปแล้วแหละเพื่อที่จะมาเจอหลิงออมอีก
เออ
เอ้ย
อย่าลืมใส่โค้ดด้วยนะคะ
เออนะคะ
ครับ
City Nature และ Amazing สองห้า
แต่ว่าจริงๆทางแก๊ปก็มีโค้ดอีกมากมายนะคะ
ใช
อืม่
อ่าใช่
โอเค
อ้าวสรุปคุยไปแล้วสรุปจะทำอีกรอบนึงไหมหรือว่าพอแล้วครับ
อ่ะ
มาทำ
งานหน้าที่ร่วมกับแก๊ปไง
ไม่ทำแล้ว อ่าโอเคเอาเป็นว่าทุกคนนะครับผมอย่าลืมนะครับเป็น
อ๋อ โอเค
user ของ Grab นะครับผมงานหน้า Grab จัดให้นะครับ
เออ ได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องหลิงและน้องออมค่ะ Friends of